ทาสยังไงก็คือทาส เขมรอ้อนวอนให้ไทยซื้อลิขสิทธิ์ซีเกมส์ โดยยอมลดค่าลิขสิทธิ์ลงจากเดิมที่เรียกไป เศษเงินประเทศไทยเหมาะสมแล้วสำหรับฮุนเซนและชาวเขมร สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ใน EP นี้นะครับผมก็ได้มีเรื่องราวมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวใน EP นี้จะเกี่ยวกับค่าลิขสิทธิ์ซีเกมส์ที่เขมรเรียกร้องกับไทยนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันเลยครับ ความคืบหน้ากรณีลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ในระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับกัมพูชาได้เรียกเก็บเงินเป็นครั้งแรก โดยไทยเป็นประเทศที่มีการถูกเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ซีเกมส์ครั้งนี้สูงที่สุดในอาเซียน อยู่ที่ 800,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 28 ล้านบาท ซึ่งกัมพูชาเองนะครับก็พิจารณาจากมูลค่าทางการตลาดของแต่ละประเทศ ต่อจากนั้นรองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และ COO สำนักงานซีเกมส์ที่ได้เดินทางไปประชุมที่ประเทศกัมพูชา เขาก็ได้เผยว่า เรื่องข่าวค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา ในระหว่างวันที่ 5-17 มีนาคมนั้น ยังไม่ได้ข้อสรุปหรือข้อยุติในจำนวนเงิน ที่มีข่าวออกมาว่า ประเทศไทยจะต้องซื้อลิขสิทธิ์ถึง 200,000 เหรียญสหรัฐ การเดินทางมาเจรจาในครั้งนี้ ทางโอลิมปิกไทยจะเป็นตัวกลาง ประสานกับทางเจ้าภาพกัมพูชา และทางหน่วยงานของประเทศไทย ที่จะรับผิดชอบทางด้านการถ่ายทอดสด ว่าจะสามารถตกลงกันได้ที่จำนวนเงินเท่าไหร่ โดยจะมีการประชุมในวันที่ 5 เมษายนนี้ ที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เนื้อหาต่อจากนี้ที่ผมจะเล่านะครับ ก็ได้อ้างอิงมาจาก Facebook ของอาจารย์เดชานฤนาถนะครับ และผมจะเล่าตามที่ท่านได้เขียนเอาไว้เลยนะครับ คนไทยจะยอมจ่ายค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์ของเขมร อยู่แค่ 100,000 เหรียญเท่านั้น หรือประมาณ 3 ล้านบาทนิดๆ แบ่งเป็น 2 ส่วนคือ ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด จ่ายแค่ 160,000 บาท ที่เหลือบริจาคทานให้ฮุนเซน จากเงินของช่องฟรีทีวี มีข่าววงในแจ้งมาว่าเขมรขอเจรจาส่วนลดลงมาอยู่ที่ 4-5 แสนเหรียญสหรัฐสำหรับประเทศไทย โดยยกเหตุผลและโอดครวญว่า ประเทศไทยนั้นร่ำรวยและมีฐานเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในอาเซียนในเวลานี้ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกันเลย แต่เหตุผลหลักก็คือฮุนเซนขอบริจาคทานมา เพราะลงทุนไปเยอะแบบเสียเปล่า และไม่มีเสบียงเตรียมเลือกตั้งที่จะมาถึง หลายคนในประเทศ รวมถึงบอร์ดบริหารของกกท.อาจจะไปไม่เข้าใจกฎของ must have must carry ที่จะสื่อสารความเข้าใจไปให้คนไทยให้รับรู้ความจริง เราเข้าใจกันว่า หากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยไม่ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมส์ก็ไม่ผิดกฎ must have เพราะยังไม่มีการตกลงซื้อลิขสิทธิ์ อันนี้มันก็ถูก ที่ทำให้คนไทยได้เฮกันหลายคน แต่ในความเป็นจริง กฎของ must have ยังอยู่ภายใต้การกำหนดของ กสทช.ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะต้องเป็นผู้ตกลงทำสัญญาการถ่ายทอดสดกีฬาให้ช่องฟรีทีวีของไทย มาทำความเข้าใจง่ายๆก็คือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องไปสอบถามช่องฟรีทีวีว่า จะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดซีเกมส์อัปยศของเขมรมาถ่ายทอดให้คนไทยได้ดูกันไหม ในราคามหาโหดแบบนี้ เพราะคนที่จะจ่ายเงินจริงๆก็คือช่องฟรีทีวีของไทย ที่จะได้ผลประโยชน์จากการโฆษณา แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมองว่าเขมรเอาเปรียบประเทศไทยมาก และมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี และเราต้องมาดูความเห็นของช่องฟรีทีวีด้วยว่า คุณอยากจะจ่ายไหมเงิน 28 ล้านบาท เงิน 28 ล้านบาทมันไม่เยอะหรอกสำหรับเงินที่ได้จากค่าโฆษณาของช่องฟรีทีวี แต่ประเด็นมันก็คือ คนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากดูการถ่ายทอดสดซีเกมที่อัปยศของประเทศเขมร และอาจส่งผลถึงสินค้าโฆษณาในช่องฟรีทีวีที่คนไทยหลายคนอาจจะบอยคอตไม่สนใจสินค้าที่เข้าร่วมโฆษณาในช่องฟรีทีวีก็เป็นไปได้เช่นกัน ผมจึงเขียนชี้เป้าไปให้ช่องฟรีทีวีทั้งหมด จ่ายให้เขมรแค่ 3 ล้านบาทนิดๆ ในการซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาตลกๆของเขมร มาให้คนไทยดูเพื่อความสนุกสนานและขำตลกๆเพื่อความผ่อนคลาย ในกีฬาพื้นบ้านบ้าๆบอๆของเขมร ที่ชิงเหรียญทองกันอย่างบ้าคลั่งของคนเขมร ที่อยากเป็นเจ้าเหรียญทองสักครั้งในชีวิต ถ้าเขมรยังยืนยันขอค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมมากกว่านี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับช่องฟรีทีวีก็ไม่ควรซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ส่วนนักกีฬาที่ส่งไปแข่งขันนั้น เราก็คิดว่าส่งกีฬาเยาวชนไปอุ่นเครื่อง และไม่ได้มีเป้าหมายอยากได้เหรียญซีเกมของเขมร เพราะในหลายประเทศในอาเซียนก็เริ่มคิดกันแบบนี้เหมือนกัน และผมก็เคยทำนายเอาไว้ว่า ไม่แน่ กีฬากุนขแมร์อาจจะมีแค่ลาวกับเขมรเท่านั้นที่จะแข่งขันกันเอง หรืออาจจะถูกยกเลิกไป และสมาพันธ์มวยไทยกับอิฟมาก็ควรจัดมหกรรมกีฬามวยไทยเอเชียนขึ้นในประเทศไทย เฟ้นหานักมวยจากประเทศในเอเชียเข้ามาแข่งขันกันในช่วงมีการแข่งขันซีเกมที่เขมร และเป็นการตรวจสอบประเทศต่างๆในอาเซียนที่เป็นสมาชิกมวยไทยของอิฟมาด้วยว่าประเทศไหนยังกล้าส่งนักกีฬาไปแข่งขันกุนขแมร์ โดยใช้กฎกติกาของอิฟมาแบบหน้าด้านๆได้อีก คนแผ่นดินเขมรต่อให้คิดการใหญ่ วางแผนคิดจะทำร้ายชาวสยาม ไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทั้งในอดีตและปัจจุบันก็ไม่มีทางเอาชนะประเทศสยามได้สักครั้ง แผ่นดินที่เต็มไปด้วยผู้นำและประชาชนที่มีแต่คนเนรคุณกันอยู่ร่วมกันเต็มแผ่นดิน เวลาทุกข์ยากลำบากก็พากันอพยพหนีตายมาพึ่งชาวสยาม แต่เวลาสงบสุขก็หาเรื่องเนรคุณต่อผู้คนชาวสยาม การบริจาคเศษเงินให้ทานของช่องฟรีทีวีของไทยให้กับฮุนเซนนั้น ผู้นำเขมรในมหกรรมกีฬาซีเกมที่อัปยศที่สุดในโลก มันห่วยแตกที่สุดในโลก ซีเกมที่ยากจนที่สุดในโลก ซีเกมที่สกปรกที่สุดในโลก ซีเกมที่ชาวสยามและหลายประเทศในอาเซียนเขียนชังเขมรมากที่สุดในโลก ซีเกมที่ทำให้ชาวสยามรู้ว่าประเทศไหนคือศัตรูของเรา และไม่เคยมีความจริงใจกับเรามานาน เศษเงินจากประเทศไทยจึงเหมาะสมที่สุดสำหรับฮุนเซนและคนเขมร และมันจะสร้างความเสื่อมต่ำอัปยศติดตัวคนในประเทศนี้ไปอย่างยาวนานและตลอดไป ให้ติดปากจากนานาชาติว่าเป็นประเทศที่โง่ โลภ จน และเนรคุณ เป็นยังไงกันบ้างกับ EP นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับชมครับ